โอ้ อ่ะ เห็นนั่งกินข้าว
หอยป้อนหลาน
อ๋อ เฮ้ย
ฮะ พ่อผมมีอยู่ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยมันเอามาขายกูมันแกะมาขายกูแล้ว
สวัสดีค่ะ
จ้า มันแกะมาขายกูแล้วมันหมด แล้วมันมีอยู่หรือเปล่าบ้านมันน่ะ มันที่เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออถ้าไม่มีไงพ่อมาเลย หนาวอ่ะ หนาวอ่ะจับ
เสียงน่ากลัวนึกว่าจะไอ้นี่คน เสียงมันน่ากลัวพี่ไม่ใช่เลย
ไม่หนาว ให้ยาปู แต่ทานกันให้ยาปู
หลานเหรอคะเนี่ย
หลานจ้ะอะไร
ทำไมหน้าตาออกตีๆอ่ะ เหมือนอาตีเลยพี่หนูขออนุญาตสอบถามก่อนนะพี่เคยขายถั่วมาตาไหมถามก่อน ของท่าตะโกหัวถนน
อืม
คุณไหมหนูขออนุญาตให้ดูได้ไหมเอาไม่เอาไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยได้รู้จักว่าถั่วยี่ห้ออมตะเนี่ยนะมันหน้าตาเป็นแบบเนี้ยเนี่ยพี่ ให้ดู
อืม
ดึงได้เลยพี่ ไม่ต้องเกรงใจ หนูมีให้ชิมทุกอย่างอันนี้ถั่วรสดั้งเดิม
มาขายซองเท่าไหร่
ทุกอย่างมะม่วงหิมพานต์10 บาททุกอย่าง10 บาท10 บาท ทุกอย่าง10 บาทคือมันเป็นไซส์10 บาทอยู่แล้วพี่
ส่งเท่าไหร่
ส่งเหรอตกแพ็ค <laughs> น้องสาว ตกแพ็คก็112 ห่อแต่หนูไม่ให้ชิมถ้าพี่ไม่อร่อยพี่ไม่ต้องสั่งหนูนะเพราะว่าอันเนี้ยคือโรงงานอยู่หัวถนนท่าตะโกของคาวซอย3พี่เคยไปไหมแถวนั้น
หัวถนนเหนือหัวถนนใต้
ใช่ ตรงเพนโภชนาเขาเรียกใต้ปะ
ไม่รู้มันเป็นบ้านญาติมีอยู่ตรงหัวถนนไม่ใช่
เขากะลา เขากะลา
โอ้เลยไป
อ่ะพี่ลองชิมดูอันนี้มะม่วงหิมพานต์ลองเบิ้งแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็บอกเด้อ
นี่ไง
ใช่อันนี้หม่าล่าที่พี่กินอ่ะ ไม่แสบลิ้นไม่เหม็นเขียว พี่หนูจะบอกว่าถ้าเป็นยี่ห้อดังๆอ่ะ10 บาทเขาไปทำนะจ๊ะมันไม่มีกำไรมีบริษัทหนูนี่แหละที่ทำสองซองรวมกันถ้าเป็นยี่ห้อดังขาย25แต่อันเนี้ยซื้อแยกก็10 บาทได้กินสองเดือน
ได้เยอะไหมนะกี่เม็ดในถั่วไว้ห้องทาน10 บาท
อ๋อ อร่อย คุ้มราคาอ่ะพี่ นับเม็ดเหรอ
ไม่ใช่พูดถึงแต่มันจะเป็นนิดเดียวเอง
ปริมาณพี่ปริมาณ พี่หนูขออนุญาตนั่งทุกคนนะอึ๊บ <laughs> ปวดขา พี่อันถั่วดิไหนกินอุ้ยสาวน้อยปากแดง
อ่า
ต้มยำลองซิมเบิง กินไหมคะลูก
พี่โนไปส่งยัง
มากินถั่วได้ไหมทำไมหนูหน้าตาสวยจังเลยลูก ทำไมเด็กแถวนี้หน้าตาดีอะ ฮะเป็นลูกครึ่งเหรอ
คืนปะ
อุ้ยคนเยอะมาก <laughs> คนตายเยอะมาก
อันนี้เราอะไรเปรี้ยวต้มยำ
ต้มยำใช่แต่ไม่เปรี้ยวมากถ้าเปรี้ยวมากเดี๋ยวเขาหาว่าถั่วเสีย
จะซื้อได้ไหมอ่ะ
อะไรนะไม่ซื้อเหรอ ซื้อหรือไม่ซื้อ อ๋อตกใจหมดโอ้ยลูกเอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาป้านะพี่ลองบาร์บีคิว
เอาไว้เลยไว้ยังนะฮัลโหล
พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่อะไรเนี่ย
บาร์บีคิว
เอาไปกินนะ
พี่อันนี้หนูจะบอกนี่48ซอง
อ๋อ
4โหลมี6รสชาติครบเลยอย่างละ8ซอง เหม็นหืนหมดอายุเปลี่ยนได้เค็มได้ซองแฟบซองรั่วเปลี่ยนได้เค็มได้หมดอายุเปลี่ยนได้เค็มได้ของพี่ไม่ต้องกลัวเหม็นสาบนะเพราะอะไรรู้ไหมพี่ดูวันผลิตตรงนี้22 เดือน 7 2025ของเพิ่งผลิต6วันที่แล้วไม่ใช่ของค้างสต็อกหลายๆเดือนให้พี่
ไม่
พี่หนูขออนุญาตฝาก พี่หนูขออนุญาตขอเบอร์